สวัสดีครับ กับผมนาวาเอกวีระเทียมนรงค์มาจากกลุ่มสวนงามละไม ผลิตมะดันแปรรูปตำบลท่าทราย กลุ่มงามละไมได้ก่อตั้งมาประมาณ 5-6 ปีแล้ว หลังจากที่ได้ผลิตมะดันแปรรูป ซึ่งผลิตออกมาเป็นทั้งของคาวของใช้และของหวานได้หลายชนิดมาก แต่ตัวที่จะเด่นๆก็จะมีมะดันอบแห้ง น้ำมะดันพัชไลท์น้ำมะดันสดแล้วก็ชามะดัน 3-4 ตัวที่กล่าวมานี้เป็นสินค้าที่ขายดีมาก ในฤดูกาลมันก็จะทำเป็นมะดันอบแห้งพรีเมียม นั่นหมายความว่าต้องใช้มะดันลูกใหญ่เนื้อหนา แล้วก็ชิ้นใหญ่เมื่ออบแห้งแล้วก็จะน่ารับประทานสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ก็จะขายที่ร้านไก่กับไข่ที่อยู่บ้านนา แล้วก็ตลาดฟู้ดวิลล่า ที่กรุงเทพก็ตลาดสี่ย่านแล้วก็เทเวศนะครับ แล้วก็อีกส่วนนึงก็ขายออนไลน์นะครับ